สวัสดีครับ อันนี้อัดแล้วใช่ไหมเมย์อันนี้อัดแล้วใช่ป่ะ
อ่า
อ่าโอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่อยู่ที่ไหนวะ
ซี ดี ซี
อยู่ที่ ซี ดี ซี
ซี ดี ซี ครับผม
ซี ดี ซี นะครับ ก็มากับเพื่อนๆนะฮะ วันนี้ ก็มาเขาน์ดาวน์กัน แล้วก็มี No More Tears มาด้วย มีอีกหลายวงครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีวงไหนเข้ามาบ้าง โอ้โหแสงเฮียอะไรวะเนี่ย เหมือนใน โฟร์ ดี อ่ะจำได้ป่ะ มันจะมีคลิป โฟร์ ดี อยู่ น่าจะได้ยินนะ นี่นี่ No More Tears วันนี้ก็มีมีท็อปนะครับ แล้วก็มีพี่เมย์เพื่อนสนิทอีกหนึ่งคนครับ แล้วก็พี่พี่บอลพี่บอลพี่ปิ้นครับผมพี่ปิ้นเชงเง้อหน้าออกมานะครับ แล้วก็มีเมียพี่ปิ้นนะครับอ่าออกสื่อนิดนึงนะครับ จะได้เข้าใจว่าพี่ปิ้นมีแฟนแล้วนะฮะโอเคอ่ะเดี๋ยวไงเราไปดูอะไรนะโสดนะ โสดนะพี่บอลโสดนะครับ เข้าไปดูนะครับ Street Drummer นะฮะก็เข้าไปแวะแวะดูกันได้ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปดู No More Tears ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีอีกหลายวงเดี๋ยว
ดีเจท็อปมีความสุขครับ
อะไรนะ
ขอให้ดีเจท็อปมีความสุขครับ
มึงคิดว่า มันจะได้ยินมาไอ้เหี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ ในคลิปหน้าแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ
ไปนะคะปีหน้าขอให้เจอคนดีๆนะ